ท่านผู้ชมครับวิกฤตทางภูมิรัฐศาสตร์ก็ส่งผลให้สถานการณ์ราคาน้ำมันนั้นไม่แน่นอนผันผวนนะครับล่าสุดทาง International Energy Agency หรือว่าสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศทาง IEA ก็ได้ออกมาปรับลดคาดการณ์ปริมาณน้ำมันส่วนเกินทั่วโลกในปีนี้นะครับอยู่ที่ระดับ สี่แสนห้าหมื่น บาร์เรลครับหลังจากที่มีความต้องการบริโภคน้ำมันเพิ่มขึ้นในเอเชียนะครับในขณะที่การคว่ำบาตรกลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันหรือว่า OPEC Plus นั้นก็ยังเป็นอีกปัจจัยสำคัญครับ ทางสำนักข่าว Bloomberg ได้รายงานนะครับว่าสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศหรือ IEA ได้ปรับลดคาดการณ์ปริมาณน้ำมันส่วนเกินทั่วโลกอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากมีความต้องการบริโภคเพิ่มมากขึ้นในเอเชียนะครับรวมไปถึงการคว่ำบาตรกลุ่มประเทศสมาชิก OPEC Plus ครับ ปัจจุบันทาง IEA ได้คาดการณ์นะครับว่าปริมาณการผลิตน้ำมันดิบนั้นจะเพิ่มสูงขึ้นเป็น สี่แสนห้าหมื่น บาร์เรลต่อวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือเป็นการลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้นพร้อมทั้งมีการปรับเพิ่มคาดการบริโภคน้ำมันของโลกในปีนี้ขึ้นเกือบ หนึ่งแสน บาร์เรลต่อวันให้เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาร์เรลต่อวันครับ แล้วก็มีการปรับลดคาดการปริมาณการผลิตจากกลุ่มประเทศสมาชิก OPEC Plus ในรายงานระบุว่าความต้องการน้ำมันโลกนั้นมีแนวโน้มเติบโตเฉลี่ยสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ครับที่ หนึ่งร้อยสี่ ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้ โดยประเทศจีนยังเป็นประเทศหลักนะครับในการขยายตัวความต้องการ และแม้ว่าการเติบโตในปีนี้จะชะลอตัวลดลงเหลือ สองแสนหนึ่งหมื่น บาร์เรลต่อวัน และมีสัญญาณว่าการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงของประเทศนั้นอาจจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว ในขณะที่อินเดียและประเทศอื่นๆในเอเชียนั้นจะกลายเป็นประเทศที่มีส่วนแบ่งการเติบโตของการใช้น้ำมันเพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันครับมีความเสี่ยงทางด้านการผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้นและ IEA ก็ได้ปรับลดคาดการณ์การผลิตน้ำมันของกลุ่ม OPEC Plus ในปีนี้ลงเหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาร์เรลต่อวัน โดยซาอุดิอาระเบียและประเทศพันธมิตรนั้นมีกำหนดตัดสินใจเรื่องของการปรับขึ้นอุปทานรายเดือนเป็นรายการแรกในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าและจากข้อมูลของ IEA ก็บ่งชี้นะครับว่าจะมีการผลิตส่วนเกินทั่วโลกเพิ่มมากขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อปณัฐพงษ์นำศรีกุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง สิบหก ครับ